ถ้าเราไปนำไปทอดในกระทะร้อนอย่างนี้มันจะเป็นยังไง อ้าว <laughs> เหลือแต่ไม้อะ
กดติดตามและกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงตรงนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่อีฟนะคะจะพาน้องๆไปกินไอติมกระทะร้อนค่ะ ไม่ใช่ไอติมผัดนะคะแต่เป็นไอติมกระทะร้อนที่มันร้อนมากๆ120 องศาเซลเซียสนะคะพี่อีฟทำการวัดโดยการเอามือนะคะไปแตะมันค่ะเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะเปิดไฟนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะร้อนแค่ไหน1 2เอ้ยไม่ใช่อ่ะเราก็คือกะคาดคะเนว่ามันเป็นอุณหภูมิที่ร้อนมากๆเราจะเอาไอติมที่เรากินอยู่นี่แหละไปทอดเรามาดูกันนะคะว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงจัดมาไอติมมีไอติมเผือกไอติมมะนาวไอติมปลาหมึกไอติมหมีแพนด้าไอติมช็อกโกแลตวอลไอติมนมเย็นไอติมรสมิ้นท์พี่ก็เปิดกระทะนะคะพอกระทะเริ่มร้อนก็ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะเดี๋ยวจะหาว่ามันไม่ใช่กระทะร้อนนะใส่น้ำมันลงไปเริ่มใส่ไอติมลงไปเลยค่ะ1 วู 2วู 3ว้าว4เฮ้ยมันมีเสียงด้วยอ่ะ5นะคะ6ว้าวแล้วก็7ค่ะวูดูสิแล้วก็ตั้งไฟนะคะให้ร้อนที่สุดนะคะเรามาดูกันนะคะว่าไอติมกระทะร้อนเมื่อกี้มีเสียงซ่าออกมาด้วยว่ามันรสชาติจะเป็นยังไงนะคะมีรสชาติรสนมเย็นรสช็อกโกแลตอันนี้น่ากินอะเนาะวิอันนี้น่ากินอะออคโตพุสอะแล้วก็อันนี้เป็นสีเขียวมะนาวนะคะพี่ไม่เคยกินรสมะนาวเลยนะอันเนี้ยทั้งหมดนี้พี่ไม่เคยกินรสนี้นะรสเดียวเลยรสมะนาวมะนาววานิลานะของวอลโหเริ่มเดือดแล้วค่ะตอนนี้เฮ้ยมันเป็นกลิ่นแบบช็อกโกแลตอะค่ะน้องๆกลิ่นช็อกโกแลตอะหอมมากเดี๋ยวฮะคือมันหอมมากเฮ้ยมันมีกลิ่นมะนาวด้วยอะชอบอะมีมิ้นท์ด้วย <laughs> มันมีมิ้นท์ออกมามันแปลกตรงที่แบบมันมี3กลิ่นตอนนี้เป็นมิ้นท์แล้วนะคะน้องๆช็อกโกแลตแล้วค่ะช็อกโกแลตเฮ้ยมีกลิ่นเผือกนะคือมันแบบชอบตรงนี้แหละมันเหมือนเรากำลังอังอะไรสักอย่างอยู่นะคะดู คือตรงนี้นะคะมันเหมือนแบบเราตุ๋นไอติมเลยอะตรงนี้มันจะเป็นสีเขียวออกมาใช่ป่ะเป็นสีชมพูใช่ไหมแล้วก็เป็นช็อกโกแลตออกมาว้าว เฮ้ยมันโอเคนะมันโอเคนะ เราจะใช้นี่ค่อยๆเขี่ยนิดนึงเนาะให้มันกระจาย ที่เราเห็นตอนนี้นะคะที่พี่อีฟเห็นนะก็จะเป็นมิ้นท์นะคะที่มันเริ่มละลายหมดแล้วนะคะแล้วก็จะเป็นช็อกโกแลตอันนี้นะที่มันยังแบบว่าแน่นๆอยู่เราลองดึกนี่ เราหยิบขึ้นมามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นกรอบๆนะคะเราก็ใส่ลงไปเหมือนเดิมนะคะ ลองหยิบเจ้านี้ขึ้นมานะคะว้าวไอติมมะนาวเละไปแล้วนะคะตอนนี้สลายร่างแล้วอะแล้วก็ไอติมนี่นมเย็นก็ละลายแล้วนะคะพี่อยากหยิบไอติมออโต้พุทอะเดี๋ยวพี่มาดูหน่อยอยากรู้ถ้าเราไปนำไปทอดในกระทะร้อนอย่างนี้มันจะเป็นยังไง อ้าว <laughs> เหลือแต่ไม้อะ แล้วก็เอาออกมาเลยเนาะ เฮ้ย หมีแพนด้าเรายังอยู่อะ ดูหยิบหมีแพนด้าขึ้นมานะ1 2 3เฮ้ยหมีแพนด้าเราปกติมันละลายเร็วนะนี่แบบร้อนขนาดนี้มันยังไม่ละลายเลยอะเอาดิ ดูดิ เราก็แช่ไว้เหมือนเดิมนะคะ ดูการเปลี่ยนแปลงนะคะมันไม่ยอมออกนะคะมันยังแข็งอยู่เลยอะน้องๆ หมีแพนด้าก็ไม่ยอมละลายนะ โอเคเราจะคนให้เข้ากันนะคะ เฮ้ยอยากกินแล้วอะน่าจะอร่อยนะ ตอนนี้พี่จะเอาไม้นะคะไอติมขึ้นมาเนาะเพราะว่ามันเยอะมากหมดแล้วนะเราจะทอดไปสักพักหนึ่งจะตุนไปสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไอติมของเรามันจะหน้าตาเป็นยังไง คือมันกลิ่นมันหอมมากอ่ะมันเป็นกลิ่นวานิลาแต่ว่าผสมช็อกโกแลตแล้วก็มีกลิ่นอายของแบบเลมอนมะนาวนิดๆคือพี่ชอบอุ้ยสีมันเริ่มข้นขึ้นแล้วค่ะน้องสีมันเริ่มข้นขึ้นแล้วตอนนี้พี่ตุ๋นมาแล้วสักประมาณ10 นาทีนะคะ มันข้นอ่ะมันข้นแบบเป็นแบบช็อกโกแลตเลยอ่ะฟองดูอะไรอย่างนั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะชิมดู กลิ่นมันก็จะบอกวานิลาช็อกโกแลตแล้วก็มะนาวเด่นๆเลยนะที่ได้กลิ่นอ่ะ เป่านิดนึงนะคะไม่งั้นปากอาจจะพองเข้าโรงพยาบาลได้นะคะ ท่าเป่าของเราต้องแบบ create นะคะเราต้องมี create ท่านะคะ <laughs> เผื่อพี่จะดังไงเคยเห็นปะคลิปแบบหยอดเกลืออย่างดังพี่ก็ท่าเป่าไอติม กินแล้วนะ เฮ้ย คือมันแปลกมาก รสชาติมันคืออะไรรู้ไหมไอติมมิ้นท์ค่ะคือมิ้นท์โดดเด่นมากเลยอ่ะอีกคำอีกคำแต่ว่าอร่อยนะบอกตรง แต่นิดนึงกลัวลิ้นพอง เฮ้ยอร่อยอ่ะ คือ แปลกดี เราใช้คำนี้ว่าแปลกดีนะ จะอร่อยก็แบบว่าถ้าให้คะแนนเต็ม10นะพี่ให้คะแนนความ create แล้วกัน7คะแนนน้องๆถ้าอยากไปทำก็อย่าเลยพี่ว่าดูพี่อีฟทำก็พอละโอเคเนาะอีกคำหนึ่ง มิ้นมิ้น ช็อกช็อกกลิ่นมะนาวใช่เลยมันใช่เลย ท้องเสียแน่เหรอไม่ใช่สำหรับเมนูไอติมทอดในวันนี้พอทำขึ้นมามันก็รู้สึกว่ามันเป็นคล้ายๆกับไอติมตุ๋นแต่มันมีแบบเนื้อ texture นะเป็นถั่วไงถั่วจากเจ้าไอติมตัวเนี้ยมี texture นะถ้าชอบวิดีโอนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดถูกใจให้พี่ด้วยนะพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย